รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผม ภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้ว เนื่องจากมีข้อผิดพลาด จึงมีการลบและแก้ไขใหม่ เหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. 2563 เหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบัน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว อยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผม ส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้ หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมาก ก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆ เพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้น วิธีการถ่ายทำรวมไปถึงขั้นตอนการตัดต่อ อาจจะดูไม่ค่อยเป็นปัจจุบัน หรือไม่มืออาชีพมากนัก หรืออะไรหลาย ๆ อย่างทำให้คลิปดูไม่สนุกก็ขออภัยด้วยครับผมมันเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มหัดตัดต่อด้วยตัวเอง ทั้งหมดจริง ๆ ความรู้ความสามารถก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม แค่นั้นสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม JoJoe Perfect คนเดิมกับช่วงเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียว จากตอนแรกที่คิดว่าอยู่บ้านก็จะตัดต่อแต่คลิป เพราะว่าไม่ได้สักไปไปมาๆอยู่บ้านวันๆเอาแต่เมาเอาแต่นอนไม่ได้ทำอะไรเลย กลายเป็นกว่าจะได้ลงคลิปก็นานเลยทีเดียว ก็สำหรับงานนี้ก็เป็นงานเก่าก็ตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิดแล้วนะครับผมแต่ตอนนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่ก่อนจะปิดร้านไม่กี่วันงานนี้เป็นงานที่แขนนะครับผมคาบุกิสีแดงอีกแล้วโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
Okay.
นี่ก็เป็นงานรอบแขนสั้นนะครับ นี่เป็นการลงสีรอบที่2ถ้ารวมเดินโค้งก็เป็นรอบที่3แล้ว เดินเส้นน้ำไว้รอบแรก รอบที่แล้วก็มาลง background
Wow.
กับดอกไม้ด้านในนี่เดี๋ยวนี้จะลงหน้านี้ครับสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้นะครับผม สีก็มีทั้งหมด5ขวดรวมดำก็เป็น6เข็มผมใช้เบอร์15นะ15โค้งหัวเข็มหัว12นะ แล้วก็มี9 M โค้งหัว12เหมือนกันของควาดอนหม้อแปลง คิติคอนอะตอม X เครื่อง Hawk Thunder ตัวใหม่ล่าสุด
Wow.
มีคนคอมเมนต์มาว่าตอนแรกมันมองไม่เห็นอันนี้ก็แคปเป็นสีๆไปนะ เฉดแรกที่ใช้ก็เป็น Dynamic สีดำ เฉดต่อมาเป็นแดงอันนี้ ต่อด้วยสีนี้ วันนี้เฉดสีแดงเป็น internal ทั้งหมด แล้วก็จะมีสีขาวนี้อีกเฉดหนึ่ง ไปเริ่มกันเลย
Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, parece morena, así te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo y que lo que. Pónselo en la cara, guay. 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 Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, parece morena, así te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 el carajo y que lo que. Pónselo en la cara, guay. Pónselo en la cara, guay. Pónselo en la cara, guay.
อันนี้ก็ลงเฉดสีดำเสร็จไปแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาไล่สีแดงต่อกันเลย อันนี้ดำล้วนนะไม่มีผสมน้ำอะไรนะครับ ใช้น้ำหนักมือเอาตรงที่จะทำให้บาง
อยากจะฝันถึงวันเก่าๆที่เธอและฉันอยู่ตรงนี้อยากจะคิดถึงวันที่แสนหวานแต่เธอทำลายทุกอย่าง
ไม่ได้อยากลืมแต่ก็ไม่อยากคิดความทรมานมาอยู่คู่ของชีวิตไม่ชอบหนีปัญหาไม่ชอบนั่งคิดไม่รู้เหมือนกันไม่ชอบนั่งทนให้คนถามเบื่อความรู้สึกทนหนาวมืดแล้วก็มิดไม่ชอบไม่ชินไม่มีใครซบลงขาทุกครั้งที่เดินผ่านทางเดินใจอยากจะเลี่ยงทางเดิมเหมือนแมลงเม่าบินผ่านกลางเพลิงอยากให้เป็นแค่เรื่องบังเอิญจะมีใครช่วยมาจับต้นชนปลายทำเอาผมกลายเป็นขนมคนไทยซะงั้นกินมากก็เลี่ยนซะงั้นนับ1 ถึง 10แล้วคัด yeah what the fuck
อยากจะฝันถึงวันเก่าๆเมื่อเธอและฉันอยู่ตรงนี้อยากจะคิดถึงวันที่แสนหวานแต่เธอทำลายทุกอย่างอยากจะลบภาพเธอออกจากใจ แต่ทำไม่ได้สักที อยากจะลบทุกอย่างให้จางหายทุกความทรงจำที่ดีที่ดี
แม่งโคตรเสียเวลาเลยว่ะไอ้สัตว์
ที่ดีที่ดี
ทำได้แค่เมาอยู่กับโฮมี่ได้เพื่อนบอกให้เติมก่อนสักสองทีได้เสียน้ำตาให้คนหลายใจทำไปก็เท่านั้นใครๆก็เรียกไอ้หน้าหล่อทำไมมานั่งก่อขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจว่าชีวิตที่สบายก็แค่ลองปล่อยระบายและไปต่อคนดียังมีเป็นร้อยคนที่จะทำให้คุณนะคอยตามบางคนวันเข้ามาคุณเรียกน้องชายแต่ในโทรศัพท์แอบไป FaceTime หยิบทิ้งให้หมดเสื้อผ้ากางเกงที่เธอตากไว้ เหลือแต่คำกรสัมผัสที่อยากใช้ใจก็ไม่อยากแบ่งไปรักใครแต่เหมือนอยู่บนเดนไลน์แค่กูอยากจะพักไกลใครอยากบอกว่าถ้าเกิดเธอคิดจะไปรักใครอย่าไปทำแบบนี้เลยเรื่องราวมันทำลายใจ อย่าไปทำแบบนี้เลยเรื่องราวมันทำลายใจ อย่าไปทำแบบนี้เลยเรื่องราวมันทำลายใจ
อยากจะฝันถึงวันเก่าๆ เมื่อเธอและฉันอยู่ตรงนี้อยากจะคิดถึงวันที่แสนหวานแต่เธอทำลายทุกอย่างอยากจะลบภาพเธอออกจากใจ แต่ทำไม่ได้สักที อยากจะลบทุกอย่างให้จางหายทุกความทรงจำที่ดีที่ดี
ไอ้เหี้ย ไม่รู้ชีวิตทำไมแม่งต้องมาเจอเหี้ยอะไรแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
ทุกความทรงจำที่ดีที่ดี
มีความในใจจะพูดว่านึกถึงตอนเธอมันลูดม่านหัวใจก็วูบวาบแต่แม่งไม่อยากให้เป็นคนอื่นเลยขอพูดบ้างนะได้แค่จินตนาการละของสองเราในรูปภาพไม่อยากจะสู้หน้าแต่กูเบื่อนิสัยเดิมๆแล้วเอาจริงๆนะเว้ยไม่อยากจะพูดมากว่ะ พูดมาทั้งเพลงแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราก็สักกันมาประมาณเกือบ6 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยแหละ ลูกค้ายังชิลอยู่
ใช่เหรอชิลจริงเหรอ
นี่ก็เดี๋ยวพัก ไปสูดอากาศกันก่อน เดี๋ยวเหลือลงสีขาวอย่างเดียว
จากใจ แต่ทำไม่ได้สักที อยากจะลบทุกอย่างให้จางหายทุกความทรงจำที่ดีที่ดี
แม่งโคตรเสียเวลาเลยว่ะไอ้สัตว์
ที่ดีที่ดี
ทำได้แค่เมาอยู่กับโฮมี่ได้เพื่อนบอกให้เติมก่อนสักสองทีได้เสียน้ำตาให้คนหลายใจทำไปก็เท่านั้นใครๆก็เรียกไอ้หน้าหล่อทำไมมานั่งก่อขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจว่าชีวิตที่สบายก็แค่ลองปล่อยระบายและไปต่อคนดียังมีเป็นร้อยคนที่จะทำให้คุณนะคอยตามบางคนผ่านเข้ามากูเรียกน้องชายแต่ในโทรศัพท์แอบไป FaceTime หยิบทิ้งให้โมเสื้อผ้ากางเกงที่เธอตากไว้ เหลือแต่คำกรสัมผัสที่อยากใช้ใจก็ไม่อยากแบ่งไปรักใครแต่เหมือนอยู่บนเดนไลน์แค่กูอยากจะพักไกลใครอยากบอกว่าถ้าเกิดเธอคิดจะไปรักใครอย่าไปทำแบบนี้เลยเรื่องราวมันทำลายใจ อย่าไปทำแบบนี้เลยเรื่องราวมันทำลายใจ อย่าไปทำแบบนี้เลยเรื่องราวมันทำลายใจ
อยากจะฝันถึงวันเก่าๆ เมื่อเธอและฉันอยู่ตรงนี้อยากจะคิดถึงวันที่แสนหวานแต่เธอทำลายทุกอย่างอยากจะลบภาพเธอออกจากใจ แต่ทำไม่ได้สักที อยากจะล ลบทุกอย่างให้จางหายทุกความทรงจำที่ดีที่ดี
ไอ้เหี้ย ไม่รู้ชีวิตทำไมแม่งต้องมาเจอเหี้ยอะไรแบบนี้ด้วยก็ไม่รู้ไอ้สัส
ทุกความทรงจำที่ดีที่ดี
มีความในใจจะพูดว่านึกถึงตอนเธอมันลูดม่านหัวใจก็วูบวาบแต่แม่งไม่อยากให้เป็นคนอื่นเลยขอพูดบ้างนะได้แค่จินตนาการละของสองเราในรูปภาพไม่อยากจะสู้หน้าแต่กูเบื่อนิสัยเดิมๆแล้วเอาจริงๆนะเว้ยไม่อยากจะพูดมากว่ะ พูดมาทั้งเพลงแล้วไอ้เหี้ย
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าสำหรับคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่เพราะว่าพอมานั่งคัดคลิปดูแล้วคลิปเก่าๆมันก็เกิดจากการถ่ายทำที่ไม่มืออาชีพหรือว่าถ่ายทำได้ข้ามไปข้ามมาหรือมันไม่สมควรที่จะเอามาตัดต่อยังไงคลิปหน้าๆอาจจะเป็นคลิปที่เคยไปเที่ยวแล้วถ่ายเก็บไว้นะครับผมสำหรับคลิปสักอาจจะพักไปก่อนรออีกทีนึงก็อาจจะรอตอนเปิดร้านเลยหลังหมดวิกฤตโควิดนี้สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนส่วนใครที่สนใจซื้อยาชาและครีมทารอยสักผมก็จะทิ้ง Facebook ของแฟนผมไว้ใต้คลิปนะครับผมเหมือนเดิมเอาครับอดทนกันอีกหน่อยเราอดทนมากันในระยะเวลาหนึ่งแล้วสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะดีขึ้นอีกนิดเดียวครับผมเราจะสู้ไปด้วยกันแล้วเจอกันคลิปต่อไป EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ